สวัสดีครับมาพบกับร้าน168 bike เช่นเคยนะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นรถบิ๊กไบค์มือสองทุกรุ่นนะครับวันนี้ผมพามารีวิวเจ้า Z400 นะครับตัวนี้เป็นรถปี 2019 นะครับราคาซื้อสดจะอยู่ที่ 125,000 บาทนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้บริษัทเดียวนะครับเป็นบริษัทกรุงศรีบิ๊กไบค์นะครับใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 34,050 บาทนะครับรถคันนี้นะครับเลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ 13,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ รถคันนี้นะครับของแต่งคร่าวๆก็จะมีกระจกปลายแฮนด์นะครับมีท่อมีท้ายสั้นมานะครับสภาพสวยมากครับสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ รอบเดินนิ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจใครที่หาอยู่นะครับสามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านเลยนะครับรหัสติดต่อสำหรับเจ้าคันนี้นะครับรหัส1นะครับรหัส1นะครับออกรถจากทางร้านเราไปนะครับเรารับประกันเครื่องยนต์1เดือนเลย 1,000 กิโลเมตรนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้าน168 bike ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ